อะไรพี่อะไรหายไอ้รองเท้าใหม่นี่เหรอ
ป้ากูเก่ง
โอเค
รองเท้าใหม่ไม่ถนัดเลย มันทดแทนไม่ได้อะ
ไม่พี่พี่ต้องโดนแบบผมไง พี่ต้องโดนแบบผมคือพี่ต้องโดนหลายๆคู่เว้ยสุดท้ายมันจะไปจบประมาณแบบคู่แรกพอดีไม่ได้เอาอีกคู่หนึงมันถึงจะเข้า
มันยังมันยังทดแทนกันไม่ได้เลยร้อยมันไปจริงๆก่อน
Mizuno เลยพี่จบเพราะของพี่เป็นคนดูหน้า
มิซูโน่มันนิ่มใช่ปะ
อืมโอ้นุ่มยังกับอะไรพี่ นุ่มสุดแล้ว เอาหนังจิงโจ้นะอย่าไปเอาหนังสังเคราะห์นะ
ไม่ต้องตัวหลายพันพี่สี่พันห้าพันห้าพอ
ปัดไม่ผ่อนพี่ตังค์ยากอยู่แล้ว
ชอบผ่อนด้วยชอบผ่อนด้วยไม่ชอบนี่ด้วย
เออผมผมนี่ผ่อนกระจายเลยพี่
ผ่อนบ้านก็พออุ้ยอุ้ยใครใครดิโทษโทษไม่เห็น
อะไร
เสียบของเขาจริงๆพี่ต่อให้ โอเคอยู่ ส่งแม่นขึ้นเยอะนี่หว่าโบอสนะส่งแม่นขึ้นเยอะนี่ใช่ป่ะใน
เมื่อกี้ตัดแบบตัดยังกับกองหลังเลยอะปักเลยอะแต่แม่งอยู่ดีไปยืนนอกสนามไม่ยอมเดินเข้ามา
ใน เล่นโกหนูส่งไม่แม่นเลย เล่นโกหนูส่งไม่แม่นอ่ะ
บอกเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วมึงเข้ามาได้แล้ว
โบ๊ทเดินรอแล้วข้างสนามตรงบอลมันยังไม่เข้ามา
รถถ่ายตัดโทน
เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ที่ผมจับอะมันก็ตอหลังหัวก็เลยยิงยิงเลย
มันขึ้นมันต้องเร็วไง เจอคู่แข่งเร็ว
ไม่มันอยู่ข้างหน้าตรงนั้นอ่ะ เองมีหน้าที่เป็นกองหน้าอยู่แล้วยิงยิงแม่งเถอะ ดีกว่าแม่งไม่ได้ยินแล้วโดนเขาแย่ง
ต้องกลับตัวให้เร็วนะ
เออ
ตอนไม่ตอนไม่บอลพุ่งมาพอดี
ยิงยิงยิงได้ยิงยิงเถอะ
ปีไปฟุตบอล
พี่อ่ะ ไม่ยิง
ที่กูเดินขึ้นไปเนี่ยกูกะว่ามันส่ง
นี่
โอ้ยรอธงจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่ นี่เขาฉีกฉีก
ยุงยุงกัดแล้วเนี่ย
ฉีกอยู่ขวานี่ พี่ mark เนี่ยเขา mark ตัวพี่ไว้อยู่ขวานี่ ตรงกลางเนี่ยโล่งเลย พี่ตัดเข้าในมาผมตัดส่งตรงนั้นแหละ
เออ rainbow เร
แล้วเมื่อกี้ผมก็เลยจะส่งลอดขามันไม่รอด
ตัดแล้ว
นี่ rainbow flick ด้วยนะ
ตัดไม่ทัน
rainbow flick ด้วยนะเมื่อกี้นะอื้อหือส่งธรรมดาไม่ส่งนะ
โคตรเสียว
เออ
ตัด
ส่งให้พี่ได้ยิงแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
ตัดไม่เข้าไอ้เหี้ยออกแม่งเลย
ฮะถ้าไม่ rainbow flick พี่ได้ยิงนะเมื่อกี้น่ะ
ลง
ไอ้บ๊อบตัวเหรอ
มันเสือกออกนอกประตู
บ๊อบตัวบอสเอ้ยบ๊อบตัวไอ้แมนได้เล่นไม่ไม่ไม่แบบ
ผมไม่ใช่เควินเดอะบรอยน์นะพี่ ผมจะส่งบอลแล้วมันสไลด์ม้วนเข้าไปหาพี่ได้
กูยังทำได้เลย
พี่ทำได้ผมทำไม่ได้อะพี่
ออกแล้ว
เดี๋ยวต้องยิงไกลมั้งเลยเว้ย
เดี๋ยวโบ๊ทอะไร
ยิงโหดโหดๆมั่งนี่ข่มกองหลังเขาหน่อย
นะ
อะยิงโหดๆแล้วข่มกองหลังเขาบ้างเนาะ
เฮ้ยเออโกเลยเหรอ
เดี๋ยว
เรา
เออมาขอเล่นหน่อย
ผมตันกองกลางให้พี่
ไอ้ลูกนั้นอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจหรอก
จอยครับ
แม่งเป็นกระโดด
ขอเล่นหน้าเลย
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ก็ยิงปกติเหรอพี่ไม่มีใครตั้งใจหรอกยิง
อะไรนะ
แม่งเป็นกระโดด
ปกติอะไร
ใครเล่นนะ
ตับ
ตำแหน่งตำแหน่งมันทับกันนะดิ
จริงๆพี่ธงอะยิงแม่นอยู่แล้วระยะเนี้ยพี่ธงยิงได้หมดเลย แต่แค่ว่าพี่ธงไม่ยิง
แล้วใครจะเป็นประตูอ่ะ
ไอ้โบ๊ทครับ
ไอ้เหี้ยดูเด็กเลย
โบทจะเป็นประตูเหรอ
ไอ้มัน
ไอ้โบ๊ทมันเคยเล่นอยู่ประตูอยู่
ตายนะ
เขายิงเป็นไง
ยิงแต่ละที
ตรงตะข่ายด้วย แต่ตรงเด็กก่อน
ชีวิตนี้ต้อง
ได้เหรอ
ล่วงเนี่ย
อ้าวเห็นใส่ถุงมือ
พี่จะลองดู
อ๋อ
จะลองให้แมนยิงแม่ง
พี่ พี่พี่พี่เอาเด็กมาให้ผมฆ่า
แต่จริงๆมันมันมันจะเล่นหน้าเดี๋ยวตอนแข่งนี่
ไอ้เหี้ย
อย่ามายิงกันนะลูกนี้
ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่จะตับลงล่วงเรียบร้อยเลยกู
ยิงไหน
กูนึกว่าน็อก
ล่วงลงไปเลยแย้มมา
ยิงไหน
ไม่ได้ยิงแรงด้วยนะ
ไม่เอาเขาเล่นอยู่
อุ้ยพี่ลูก
ไม่ได้แรงด้วยนะ
แรงลูกพุ่งไว
ควายโง่เปล่า
ลูกพุ่งเลย ลูกพุ่งผมเห็นเลยตรงกรอบแล้วตรงแบบเข้ากรอบแน่เมื่อกี้
ไม่ใช่สนามนะเนาะ ไม่เอาขี้เกียจ
ลูกแม่งระยะระดับเอวพอดีเลย
แต่ไม่ได้กดเต็มไม่ได้กดเต็มด้วยนะ
ลูกแม่งระดับเอวพอดีเลยอะ
ไม่เอา
เพราะวันนี้วันนี้ทีมกุลมาดีนะทีมกุลอ่ะ
แมนมาเป็นมา
พอตัวเสื้อเหลืองมาช่วยอ่ะดูดิ
อ่าใช่พี่ตัวเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อขาว
เสื้อเหลืองมานี่ โอ้โหดุดุขึ้นเยอะเลยว่ะ
นี่
ไอ้อย่างนั้นมึงโยนอย่างนี้แหละ
ลูกนะถ้าโดนกดเต็มนะว่านอนอยู่เนี่ยแหละเด็กอะ
แล้ว มึงโยนอย่างเงี้ย
กูเกียจ
โยนมาให้กู โยน
กูเหนื่อย
มึงก็เป็นกูนะ
ถ้ากดเต็มอย่างไอทีมเนี่ยนะ
กูเหี้ย
อ้าวเรียบร้อย
มาแล้วมากเหมือนมาจาก
ไม่หรอกฝั่งนี้มันเด็กมันไอ้นี่ด้วยมันเลยไม่กล้า
ผมไม่เก่ง
เล่นแรงไม่กล้ายิง
เหรอเต็มหลังเลยเมื่อกี้ <laughs> เต็มหลังให้ต้นเลย
ลูกแม่งพุ่งไวด้วยนะพี่ฟิวเลย
เด้อ
ลูกแม่งลูกบอลกำลังไปคมๆเลย
มันมันก็กล้าเข้านะไอ้ต้นนะ
ไม่มันอะกระโดดลงแต่ไม่พ้น
เห็นไหมแล้วพี่บอกมันไม่ไวอะลูกมันไวเหรอมันเลยดบไม่พ้น
โหพี่กระโดดโดนลูกไอ้นั่นยิงเมื่อกี้ก็เจ็บขาเลยเนี่ย ลูกแข็งด้วยเมื่อกี้ นี่เปลี่ยนแล้วนี่ นิ่มแล้วนี่ ลูกแรกแข็งกว่านี้นะ
ไม่ไม่มีใครวิ่งมารับบอลนะ ไม่มีใครมันไม่รู้จะส่งใคร
ใช่ ก็มันไปอยู่นู่นกันหมดเลยอ่ะ ไม่มานี่กันอ่ะ
มันไม่รู้จะส่งใคร
เนี่ยไม่อยากไม่กล้าไปแข่งกับวัยรุ่นไงกลัวเจ็บตัวบ้างเงี้ย
ไม่พี่แข่งกับวัยรุ่นมันไม่เท่าไหร่พี่ตัวถึงว่าถ้าทีมเราเป็นคนมีอายุพอพอสมควรใช่ไหม
โหถ้าโดนอัดหัวมากูไม่รู้นะแต่ว่ามากูหนักเลยอะ
เวลาวิ่งมันกำลังสู้ไม่ไหวจะหาช่องหาสู้มันไม่ได้ไง
ไม่มันเข้าแรงไง
เนี่ยวันนี้กูไปฮะ
แล้วแม่งเข้าเร็วด้วย
โอ้โห
วันนี้กูไปไหนมากูเห็นมิสโน่กูอยากได้เลย
วันนั้นที่ พาทีมที่เนี่ยไปอ่ะโห
อะไรนะ
สตาร์มิสโน่
พี่จังหวะจะยิงนะแม่งเอาตัวเข้ามาขวางทั้งตัวเลย
แต่คู่ไหน
บอกว่ามิสโน่
โอ้โหนี่ถ้ายิงแม่งขาไม่หักเหรอวะ
ไม่รู้จักเหรอ
ลูกขาวอะไร
แบบเนี้ยแต่กูอยากได้ขาวขาวเขียว
โอ้โห
อ๋อที่ไปเล่นสนามพี่โบใช่ไหม
เออวันนั้นเดือดนะวันนั้นอ่ะ
ไม่ค่อย เพราะว่ากูไม่ได้เล่นสนามหญ้า
โอ้ยล้มกันระนาวเลย
ที่ไหนวะ
ล้มกันหลายคนอ่ะ
ที่นั่นแหละพี่ดวงแก้ว
กูเล่นแต่
แต่ดีมดีทีมพี่ไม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 ่ค่อยเจ็บไงแต่ทีมอื่นอ่ะโหปะทะกันโคตรแรงเลยอ่ะ
แม่มึงโยนมาดิ
ผมก็อยู่ทีมเดียวกับพี่อ่ะ
เอาเหรอเออว่ะ
ผมเป็นกองหลังสายตันให้พี่อยู่พี่ไม่เห็นเหรอ
เหรอเออลืมแล้ว
ส่งอีกส่งอีก
ชนหลังไอโฟนดังอักอักอัก
ไม่กล้าไปแล้วไม่เอาแล้ว
ส่งอีกส่งอีก
ไปไปแจมเขาดีกว่าอย่าพาไปเลยพาไปเจ็บตัว
นี่ไงวันเสาร์นี่ไงวันเสาร์นี่ไงพรุ่งนี้ไงเขานัดหน่วยเนี่ยเขานัดแข่งสี่เต้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาวันนี้วันนี้เตะก็พอแล้วหายอยากแล้ว
ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่รู้จักกูให้กูไป
ถ้าไม่ได้เตะวันนี้พรุ่งนี้ไปอยู่
ให้กูไปกูไปเตะใครกูไม่รู้จักใคร
แน่นแน่พี่ บอกพอพูดคำว่าสี่เศร้าที่นั่นนะรู้เลยว่าแม่งยังไงแม่งก็ต้องมีสปปลาวกัน
เออ
โหไม่แต่วันนั้นเดือดจริงนะใช่ไหมหลายคนเลยนะหลายคู่เลยนะ
หนึ่ง อุ้ยพี่พอดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดือดพรุ่งนี้ก็ชนกันอักเหมือนเดิมอะ
กูกูจะเศร้ากว่าเดิมด้วยไม่ได้บอล
ชนอยู่แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ชนกันอักเหมือนเดิมอะพี่
อืม แต่ว่าแต่ว่ายังดีที่เป็นทีมรู้จักกันเลยเนาะใช่ปะ
เออที่นั่นรู้จักกันหมด
เพราะทีมรู้จักกับตัวดีเลย
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่รู้จักกันนะแม่งต่อยกันไปแล้ว
ไอทีมนั่นอ่ะทีมอะไรวะเขียวเอ้ยเหลืองดำวันนั้นอ่ะมายี่สิบกว่าคนอ่ะจำได้ปะเฮ้ยเตอร์ไปปะอ๋อเตอร์ไม่ได้ไป พี่อยู่ทีมไอเจมส์ไงมันใส่ใส่อ๋อใส่อยู่ทีมเด่นปะวะเสื้อนายน้อยสีเขียวอ่ะมายี่สิบกว่าคนอ่ะทีมเดียวเฮียบอลหกคน
สำรองสำรอง
เออ
สำรองสิบสี่
ก็ไม่ส่ง
โคตรโหดอ่ะ
ก็วันนั้นที่ไปเล่นตอนมีพวกสปปลาวด้วยนะนั้นในครั้งนั้นมีครั้งหนึ่งที่จอร์จไม่ได้ไปใช่ไหมก็ไปช่วยเขาเนี่ย
เออเออ
ตอนแรกก็กะเอาแค่นั้นใช่ไหมสุดท้ายแม่งต้องมีมาเล่นหกคนใช่ไหมต้องมีถึงสิบสอง
เหรอ
โอ้ยไม่งั้นมันไม่ไหวพี่สับกันไม่ไหว
วิ่งไม่ไหวนะ
เออ
เออ
มันเล่นกันยาวไง
ของเราของเราไปวันนั้นไปกี่คนเองวะแปดคนมั้ง
วันอาทิตย์ลาดพร้าวผมมีไปแค่หกคน
อ๋อเล่นเล่นสามที่เลยเหรอวันเดียว
อืม
เฮ้ยจะได้เหรอวะเฮ้ยกล้ามเนื้อ ไปที่แรกโดนเสียบก็จบนะ
ก็ ก็ถึงเก็บไง ก็ถึงเก็บนี่ไง
ไม่หมายถึงอาทิตย์ที่แล้ว
ไหน
อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่าอาทิตย์พรุ่งนี้
อาทิตย์อาทิตย์นี้ก็ไป
เอายังยังไม่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
สามที่อ่ะ ยัง
เฮ้ย
พี่ว่าเจอสนามแรกก็โดนเสียบก็เจ็บแล้วนะนี่ทำยังไงวัยรุ่นนะเล่นสามที่นะ
นี้เลิกเที่ยงคืนเลยนะ
ฮะ
ส่วนมากที่โดนคือมันไล่ไม่ทันแล้วมันสไลด์
เออโหไม่ไหวไม่ไหว
สไลด์แล้ว แล้วมันโดนหลอกอ่ะ แล้วมันโดนหลอกแล้วมันก็เอาคืน
โอ้ยขนาด SP SP ตอนแรกที่ยังไม่ปูพื้นใหม่อ่ะ
พี่ต้องไปดู
อุ้ย
พี่ต้องไปดู
โดนสไลด์มาโคตรเสียวเลย แข็ง
พี่ต้องไปดูไอโฟนไอโฟนเวลาเล่นแข่งไอโฟนแม่งเล่นจริงจังชิบหายเลยตัวหาเรื่องเลย
อ๋อไอโฟนมันตัวมันตัวเลื้อยนี่ มันเลื้อยนี่ มันก็โดนโดนบ่อยปะโฟนอ่ะ
ใช่
มาแล้วตอนไหน
มันเลื้อยอ่ะ
มันมันก็โดนนิดนิดหน่อยๆนะพี่แต่มันก็ไม่ถึงกับโดนคนล้มกันระเนระนาดนะมันไวขนาดนั้น
เหรอ เออแม่พี่
แต่เวลาลูกผูกผิดลูกไม่ได้เปรียบลูกผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่มาเล่นตาหนึ่งดิโบในแมนอะ ไอ้
อุ้ย
โวยชิบหายไปวอด
อาจารย์ ลองดู
ยิงแรงจังวะ
วันนั้นมันชนในอะไรวะไอ้สปปลาวแต่ด้านหลังไอ้ไอ้นั่นจุกเลยอะคนล้มไปด้านหน้าเลย
มันก็เข้าใจเนาะบอลแข่งอะเนาะ ต้องเตรียมตัวนะวัยรุ่นด้วยกันไอโฟนมันยี่สิบเอ็ดเองนะ
ผมยี่สิบเอ็ดเองอ่ะ
เออ
โหอายุไม่นิดเดียวเอง
ครึ่งหนึ่งอ่ะอายุครึ่งหนึ่งของพี่อ่ะ
คนไหนวะ
พี่สี่สิบสามแล้วนะมันยี่สิบเอ็ดเอง
ผอมผอมๆพี่ผมผอมเพรียวๆ
เร็วอ่ะเร็วอ่ะโคตรเร็วอ่ะ
เคยมาอยู่มั้งตอนตอนพี่ธงอยู่ที่สนามมสุก็เคยมารอบหนึ่งมั้ง
เคยมา เออแต่มันไม่ได้วิ่งแบบมันแบบอะดรีนาลีนเนาะ
คนไหนวะ
เนี่ยสนามเล็กนิดเดียววิ่งซะเร็วเลย
แม่งวิ่งเป็นตัวยูพี่จำได้แม่งได้บอลจากนี้อะวิ่งไปถึงข้างหลังแล้วเมื่อกี้แล้วก็วิ่งอ้อมมาข้างหน้าแล้วก็ค่อยมายิง
อืมให้คนเข้าไม่กล้าเข้าจริงจังด้วยแหละกลัวเจ็บอ่ะ
ใครจะไปกล้าเข้าพี่เหมือนพี่ธงอะใครจะไปกล้าเข้าจริงจัง
กูก็ไม่กล้า
สกัด
ผมก็ไม่เข้าพี่จริงจังผมก็ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่เจ็บ
จริงๆบังบังก็บังหน่อยก็ก็เรียบร้อยแล้วนะแบบนั้นอ่ะ
ไม่มันวิ่งมาเร็วๆอะพี่กระแทกปุ๊บแล้วมันล้มไปเสียหลักมันเจ็บหนักนะ
อืม ใช่ไง
อืมกระแทกมันทีนึงตัวมันเบาด้วยอะตัวมันเล็กด้วย
แล้วกูรู้กูเสียจังหวะแล้วกูก็ปล่อยแล้วกูอะ
นี่บอลแม่งเหมือนดูดอยู่กับเท้ามันไอโฟนอะแม่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บพอๆกับพี่เลยอะ
เอามึงมึงจะให้กูเล่นกองกลางแล้วมี
มันเร็วไงความเร็วมันเยอะอะ
แต่ด้วยความที่ว่ามันมันอายุมันน้อยนะพี่
นี้ใช่ปะ
มันก็เลยมันก็เลยได้อึดด้วย
มันเร็วพอมันขามันมันเร็วมันก็ดึงบอลได้ง่ายนะเกี่ยวบอลได้ง่าย